สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มีสูตรเนาะค่ะคุณพี่สาวใจดีจากทางร้อยเอ็ดเนาะค่ะเพิ่นโทรมาบอกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า อ่าใจบุญแบ่งปันสูตรนี้แม่แม่ เอฟ ซี ลองเบิ่งในลูกมันเข้าว่าซั่นเด้ค่ะเพิ่นว่า อ่าเพิ่นสิเอาหลักร้อยเนาะค่ะหลักร้อยมาตั้งอย่างเดียวนะคะเพื่อที่จะหาผลลัพธ์ส่วนมากสูตรนี้มันเข้าบนเข้าล่างส่วนมากมันจะออกล่างมากกว่าเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าสูตรพิชิตความรวยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งๆตั้งแต่งวดสิบหกสิงหาย้อนหลังแล้วก็มาจนถึงงวด สิบหกอ่า ตุลาแล้วก็หาผลลัพธ์งวดหนึ่งพฤศจิกาค่ะท่านผู้ชมว่าสิออกมาเป็นตัวใดเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆของทางช่องค่ะวันนี้มีหลายสูตรให้กันเบิ่งค่ะแล้วก็สิมีสูตร อ่าคุณพ่อใจดีมาฝากมาตอนแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ลองไปเฮ็ดย้อนหลังกันเบิ่งค่ะเดี๋ยวอันนี้บอกว่าสูตรพิชิตอ่าสูตรพิชิตความรวยเด้อค่ะเดี๋ยวบุญขอเขียนแป๊บนึงนะคะ กินข้าวกันหรือยังเนาะคุณแม่ สูตรพิชิตความรวย โหก็เขียนมางามแท้ แอดก็ได้ อ่ะ เอายงมาให้ดู บางคนก็ว่าเขียนตัวน้อยไรแม่บ่เห็น <laughs> มันแกะทางจากกระดาษมันกับ หน่อยเนาะค่ะแม่เอาเฮาบ่ต้องเว้าหลายค่ะเฮามาลองเบิ่งเฮ็ดย้อนหลังแต่งวดสิบหกสิงหาให้เบิ่งเลยค่ะ เอาที่เจ็ดแปดสองตั้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะหาผลลัพธ์งวดหนึ่งกันยาเนาะ เจ็ด แปด สอง ค่ะ เจ็ดแปดสองตั้งนะคะเอาหลักร้อยค่ะที่นี่ เอาหลักร้อยมาตั้งไม้บรรทัดใจบุญ ค่ะ นี่เด้อเอาหลักร้อยมาตั้งตีเส้นลงมาแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ค่ะตีเส้นแบบนี้นะแม่เนาะ แล้วก็เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปย้อนหลังมาพร้อมกับใจบุญก็ได้เด้อค่ะคุณแม่จ๋า ปึ๊บ ค่ะ เราเอาหลักเราเอาหลักร้อยมาตั้งตั้งยังไงเพื่อที่จะหาผลลัพธ์งวดวันที่ หนึ่งกันยาเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อโอ๊ยปากกาตกไปใส่เนาะบัดนี้อึ๊บนี่ค่ะ เอาหลักร้อยมาตั้งค่ะตั้งด้วยเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง ค่ะท่านผู้ชม ขีดเฉียงลงมาค่ะ ตัวกลางไม่ต้องเอาเด้อค่ะ นี่ ขีดเฉียงลงมาเป็นตัว L เหมือนเดิม มานี่ แล้วก็ขีดลงมาปึ๊ด มาหานี่ อืมสามตัวมันสิได้ เดี๋ยวเด้ออันนี้ อันนี้เขาจะหาผลลัพธ์งวดหนึ่งกันยาเนาะ เขียนไว้ก่อน ปึ๊บ อ่าสามตัวมันได้ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ บัดนี้สองตัวเรามาโยงสิค่ะ ตัวกลางไม่ต้องเอานะคะ ปึ๊บ มันได้เก้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เก้าหนึ่ง ผลลัพธ์งวดนั้นมันออกหนึ่งกยมันออกเก้าหนึ่งมันบ่ค่ะท่านผู้ชมเราจะเอาตาสามตัวมาตั้งเด้อ ปึ๊บ ออกเก้าหนึ่งงวดนี้ถูกนะคะ ต่อไปค่ะเราเอาที่สามตัวของงวดวันที่ สิบหกสิงอ่าหนึ่งกันยามาตั้งค่ะ ก็คือสี่เจ็ดแปด ยับขึ้นไปอีกเราตั้งสี่เจ็ดแปดเพื่อที่จะหาผลลัพธ์งวดวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะ ปึ๊บ อ่ะ สี่เจ็ดแปดตั้ง ตีอันนี้เหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะเอาหลักร้อยมาเฮ็ดคือเก่า ปึ๊บ ปึ๊บ ทำเหมือนเดิม เฮ็ดย้อนหลังไปเบิ่ง มีเข้ามีหลุดเด้อ ย้ำมีเข้ามีหลุดค่ะ เอาหลักร้อยมาตั้งคือเก่าค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยก็คือสี่ เพื่อที่จะหาผลลัพธ์ งวดวันที่ สิบหกกันยายน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืม ลองเบิ่งว่าวันนี้มันเข้าบ่เนาะ เพื่อที่จะหาสิบหกกันยา สิบหกกันยา ค่ะ เอา ขีดลงมาก็ค่ะเป็นตัว L ปึ๊บ ปึ๊บ วันนี้ได้สี่เจ็ดแปด สามตัวก็คือสิบหกกันยาเนาะ หาผลลัพธ์สิบหกกันยางวดนี้มันจะถูกบ่มีเข้าไม่หลุดค่ะ สามตัวได้สี่เจ็ดแปด สองตัวได้หกแปด อืมงวดนี้หลุด นี่ค่ะ ลืมขีดตัวละ งวดนี้หลุดนะคะ กากบาทหลุดค่ะ ทีนี้เราก็เอาของสิบหกกันยาก็คือแปดหนึ่งสองมาตั้งคือเก่าค่ะหลุดบ่เป็นหยังเราเฮ็ดไปอีกคือเก่าค่ะเฮ็ดเหมือนเดิม มีเข้ามีหลุด เราเอาที่แปดหนึ่งสอง ตั้ง ตีอันนี้คือเก่าค่ะ ตีเส้นเหมือนเดิม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เพื่อที่จะหาผลลัพธ์วันที่ หนึ่งตุลานะคะ เดี๋ยวเขียนไว้น้ำก่อนไม่อย่าลืม อ่ะ เอาหลักร้อยตั้งเหมือนเดิมค่ะ หลักร้อยตั้งก็คือ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองค่ะ อ่ะขีดมาเป็นตัว L คือเขาค่ะ ปึ๊บ โอ้ยวันนี้มันก็โยงปุ่นนะน้ำจะออกมาเมื่อกี้นี้นะคะท่านผู้ชมแปดหนึ่งสองตรงๆเลย สามตัว อ่ะสามตัวมันได้แปดหนึ่งสอง ค่ะ สองตัวเลยค่ะ สองตัวขีดขึ้นไปค่ะ สองตัวได้ที่ศูนย์สองค่ะ เลขงวดสิบหกมันออกยังค่ะสองศูนย์สองวันนี้เข้าบนค่ะ นี่สองศูนย์สองตรงๆค่ะท่านผู้ชม วันนี้ถูก ทีนี้เรามาเอาสองศูนย์สองตั้งนะคะเดี๋ยวเปิดหน้าใหม่เนาะ สูตรนี้สูตรหลักร้อยเพิ่นว่า เอาสองศูนย์สองตั้งค่ะ เพื่อที่จะหาผลลัพธ์งวดวันที่สิบหกตุลาเนาะ อ่ะยับลงมาจักหน่อยแม่แม่บ่เห็น อืม เขียนเลยค่ะ สอง ศูนย์ สองค่ะ ตีตารางมาอีกคือเก่าค่ะ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ตารางนี่คือใหญ่แต่ว่า อืม เอาที่หลักร้อยตั้งค่ะ สองคือเก่าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ขีดค่ะ ตัวตัว L เหมือนเดิม ปึ๊บ มานี่ สามตัวได้ที่ งวด งวดสิบหกเนาะ สิบหกตุลา เขียนกับว่างาม สามตัวได้ที่สอง ห้า หก สองตัวขีดขึ้นไปให้เราค่ะ ปึ๊บ ได้ที่สี่หกค่ะ งวดออกสิบหกตุลามันออกยังค่ะ ออกสี่สี่หกก็เข้าตรงๆคือเขาค่ะงวดนี้ก็ถือค่ะ ที่นี่เอาสี่สี่หกตั้งเพื่อที่จะมาหาหนึ่งหนึ่งพฤศจิกางวดนี่แหละค่ะ งวดที่สำคัญนี่ งวดพระเอกของงานนี่เนาะ เอาสี่สี่หกตั้ง สี่ สี่ หก ปึ๊บ ขีดตารางคือเก่าค่ะ เพื่อที่จะหาผลลัพธ์หนึ่งพฤศจิกา สูตรนี้คุณแม่เพิ่นก็อยากแบ่งปันเนาะค่ะเพิ่นว่ามันมีเข้าไม่หลุดลองเอาไปทำย้อนหลังดูว่าซั่นเพิ่นว่าอ่ะหนึ่งพยผลลัพธ์มันจะได้หยังอืมเอามาตั้งคือเก่าค่ะหลักร้อยหลักร้อยที่สี่ค่ะอ่ะขีดลงมาสี่ห้าหกเจ็ดแปดวาดเป็นตัว L เหมือนเดิมค่ะเป็นตัว L ขีดจากสี่ลงมาหาเจ็ดขีดทับห้าลงมาหาแปดผลลัพธ์ได้ค่ะผลลัพธ์ได้ที่สี่เจ็ดแปดค่ะส่วนสองโตค่ะได้ที่หกแปดค่ะท่านผู้ชมรอเด้อค่ะงวดนี้ที่ถืกบ่นี่รอรอรอลุ้นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะเนี่ยค่ะเสียงลูกก็มากวนอีกแล้วค่ะนี่ได้เท่านี้เด้อนี่รอเบิ่งว่าสิถูกหรือบ่ถูกค่ะสี่เจ็ดแปดและล่างหกแปดค่ะท่านผู้ชมอ่ะคลิปนี้ก็มาแบ่งปันสูตรความรวยนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีอ่าสูตรสามสูตรให้ค่ะมาประกบกันว่ามันชนกันตัวใดส่วนมากมันก็ออกค่ะบางบางสูตรก็ออกเป็นบนบางสูตรก็ออกเป็นล่างค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กันแม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะลองไปเฮ็ดย้อนหลังกันลองเบิ่งเนาะค่ะว่าสิถูกบ่เอาหลักร้อยตั้งนะคะหลักร้อยตั้งแล้วก็เรียงลงมาตัวกลางนี่ไม่ต้องเอาค่ะขีดเป็นตัว L มาสองหาห้าหาหกตามที่ใจบุญเฮ็ดให้เบิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะใจบุญขออวยพรให้แม่ เอฟ ซี ถูกหวยรวยเบอร์อย่าเจ็บอย่าจนโชคโชคประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวยๆกันทุกคนค่ะคลิปนี้อำลาพาจากสวัสดีจ้า